หันมาสู้สองนิ้วก่อน เออ
หนูเคยไปฝั่งนู้นนะพี่อาร์ต
เป็นยังไง
มีแต่คนปลูกผัก
เอา ก็เขาทำเกษตรเนาะบ้านอะไรมันชื่อบ้านอะไร มันชื่อบ้านอะไร โอ๊ยเจะเริ่มพูดผลปะนะ
พี่น้องเอ๋ยเมืองแก่ดำอุดมลำพืชพันธุ์ธัญญาหาร บอนสำราญมีความสุขอยู่เย็นบ่มีห่อน ย้อนในน้ำมีป่าในหน้ามีเขาแนวกินบ่อึดอยากเทิงของฝากของตอนหลายล้นคูสุแนว ศูนย์ร่วมใจดังดวงแก้วหลวงปู่จ้อยคนซาลือ ถือว่าเป็นมงคลแก่ไทยเมืองบาน
เอาอันนี้แก้วหนึ่ง
น้ำเรามีแล้ว เงี้ยหลายบ่ แม่ให้มาจากบาท แบ่งพี่อาร์ตกี่ร้อย
40
เอาแก้วเท่าไหร่นะ ต้องผมเนี่ย ไป พี่เอาน้ำ เอาเงินใส่กระเป๋าตังค์ก่อนมาจัดมาสิเฮีย รูดซิป ไม่ลงงมมาแล้วเว้ย เรามาที่ไหนนี่ไปเดินลงสะพานนนไปนน ไป
เดินไปกลางสะพานผูกเคยจมน้ำตาย
จริง ไปเดินไป เลียเลีย เลีย ไปเลียสิ เอาพูดตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ทำไมหนูไม่เอาคันเหยียบปลอมมาด้วย
โอ้ยมึงกับพักกักการตกป่าจะข้าวหนึ่งก่อน
หมายโคตรสวยเลย หมายยังสวย
อะไร นางเดินดีๆนะมันผุ พันหน่อยผุผุนี่ ยางดีๆ ปอง
เจอหลักฐานแล้ว
อะไร สายอะไรนะ ไหน นี่เหรอ
เออมันอยู่ไป
คันสายเบ็ดเหรอเนี่ย
ไอบีน่าจะฟู
ทำไมมันขาดอ่ะ
ก็ตัดทิ้งไงมันฟูเยอะเกิน เริ่มเลย
เราอยู่ที่ไหนหันมาบอกท่านผู้ชมก่อน
สะพานไม้แกดำ
ไปเดินไป อย่างดีๆ
เดินลงไปดิ
บ้าเหรอมันไม่ใช่ ว่ามันขี้ดินว่ามันหญ้าดินี่
ตู้ไหนมันตก
มันคือน้ำนะ วัด
ทาซาน
ถ้ามันตกลงมานะมังกร
แม่เชือกขาดเชือกขาด
ตู้ วันนี้เรามาอะไรมังกร
สะพานไม้แกดำ
ไม่เรามาตัดผมดิ
อ๋อ
ทำไมเราถึงมาเดินสะพานไม้ก่อน
ผม แต่ผมเหลืออีก150 คิว
โอ๊ย เวอร์แล้ว มังดูสิมันเหมือนพื้นหญ้าเลยอะ ที่จริงมันเป็นสระนะเนี่ยมันเป็นหนอง หันมาชูสองนิ้วหน่อยถ่ายรูปไปให้แม่ดู หันมาสู้สองนิ้วก่อน เออ
หนูเคยไปฝั่งนู้นนะพี่อา
เป็นยังไง
มีแต่คนปลูกผัก
เอา <laughs> ก็เขาทำเกษตรเนาะบ้านอะไรมันชื่อบ้านอะไร มันชื่อบ้านอะไร โอ๊ยเจริญพืชผลปะนะ <laughs> หัวขัวโพสีทางผลมันซื้อทางซ้ำ มือสูสะพานใหม่มันเอียง สะพานใหม่มันเอียง มั่งมันระวังนะมันผุนะเนี่ย ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะฉันว่ายเป็นแต่พระ
นะ ไม่ไหวแล้ว
ย่างดีๆ ทั้งสีจับกล้องทั้งสีถ่ายคลิปโอ๊ย มึงก็ยังให้มันขึ้นมนุษย์แน่ นี่นะทุกคน โอ้ยอย่าแลนอย่าแลนดูสภาพแวดล้อมทุกคนป้าพี่น้องเพื่อสิมาเที่ยวกับไม่เที่ยวเด้อแบบให้มาช่วงเวลานี้เด้อเวลานี้เป็นเวลาจากโมงอ่ะ 17 นาฬิกานะคะเป็นช่วงที่แบบ แดดกำลังอ่อนๆบ่ฮ้อนนะคะมื้อนี้ มันก็สิโอ๊ยจะไปเอี่ยมเท่าไหร่เลย
ไม่ได้ยินแล้วตัดออกที่ช็อตเนี้ย
<laughs> ไม่จะเอาลงช็อตนี้แหละจะเอาเป็นต้นคลิปเลย นี่นะมีที่ทิ้งขยะด้วยนะแบบนี้นะนี่ที่ทิ้งขยะ แล้วก็แต่ว่ามันก็อาจจะปลิวลงหรือคนทิ้ง
เออหนูทิ้ง
ไม่ได้เดี๋ยวถ่ายคลิปเนี่ยเขาลงด่าเลย ที่ทิ้งขยะแต่ว่าควรจะมีถุงดำเนาะ
ควาย ควาย
ด่าพี่เหรอ
ควาย
อยู่ไหน
เรือฝั่ง
โอ้ยอยู่บักไก่ผุดแม่สูไปนู่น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 เห็นป่ะผุนผุนผุนเห็นป่ะ ยางลุลุลุอยู่ผุน นึกว่าด่าฉัน นี่ดู เดี๋ยวสินั่ง มาพี่นั่งตรงนี้ก่อน นี่ผมเรายาวแล้วนะทุกคนเห็นไหม เราก็เลยแบบมา สวยปะทุกคน สวยสวยอีหลีไทยให้เบิ่งซื่อๆดอก อำเภอแกดำนี่ล่ะ อำเภอแกดำก็มีที่ท่องเที่ยวสะพานไม้อายุกว่า100 ปีก็สิร้อยกว่าแล้วล่ะฮอดป่านนี้เนาะ มีงานกิจกรรมมีหยังในอยู่ในอำเภอส่วนมากก็สิมาจัดอยู่นี่พี่น้องเนาะก็สิมี คนน่ะชาวบ้านซุมอสมซุมผู้เฒ่าเนาะก็มีงานก็สิมาลำอยู่เทิงสะพานไม้นี่ล่ะลำเด้แต่จะสิหักมาหักลำอย่างเดียวบัดนี้ลำไป ก็มีงานมีลำเนาะ มีส่วนหนึ่งมาลำพี่น้องเอ้ยก็สิว่าให้ฟังก็สิอย่าว่าข้อยเว้าพื้นเด้อ ลำบัดนี้ อันซุมสสนั่นน่ะสสส นั่นล่ะเออ พรรคประชาชนนั่นล่ะเออตัวแทนประชาชนน่ะมาสวยสวย นางรำมาถ่าแต่ บ่าย 3สสซุมสสนั่นมาอีหลีนั่นมา ทุ่มเกือบ2 ทุ่ม ให้นางรำนำตึกสะพานเปรียบพี่น้องไฟกับมันมืดมืดกูเลยย้านฟ้อนไปตกน้ำกับพร้อมกันกูอยากย้านจังซั่นอยู่ โอ๊ยพวกสสนั่นล่ะ ตัวแทนประชาชนนั่นล่ะประชาชนถ่า3-4 ชั่วโมงก็ว่าเป็นได้เออ ผู้ละคนดอกว่าก็ดี คันได้ว่าคันได้เว้านั่นล่ะเป็นตาซังพี่น้องความอัดอั้นตันใจสำหรับเรียนอยู่โรงเรียนแกดำวิทยาคารเนาะ โรงเรียนเลิศของอำเภอแกดำโรงเรียนเลิศ ดีแฮง โอ๊ย เย็นไหม
เย็นมาก
ร้องเพลงสิ
ไม่หรอก
เอาย่างไปญี่ปุ่น เดินไป บรรยากาศดีไหมก่อน โอ๊ย ไปทั่วไปทีบเขา
เอาให้มันกินก่อนแล้วนะ
โอ้ย ทิ้งละ ดูข้างหลัง สวยไหม คันบ่ได้มีกล่อง iPhone กล่องอันนี้ก็สิงามกว่านี้อยู่ดอกพี่น้องค่ะ แต่อั่นเราใส่กล่อง Samsung Galaxy ถ่ายนะมันก็สิเป็นแปลก
เหยียบ
ๆไม่จะไปไหน
จะขอเหยียบ
หยุดสิเบ็ดก่อนจากข้าวหนึ่งผู้เขาขี่เรือเห็นไหมนนท์เขาขี่เรือ
จ้อง
พี่ยิงมาหรือยังเนี่ย
นี่ไง
ไหน
นู่นไง
เจอแล้ว ไปเดินไปหาพี่ยิงเดินกลับ
ไหน
โอ้ยอย่าแลนอย่าแลน
พอกปลา
นี่ยัง ไม่ใช่พื้นหญ้านะเนี่ย
พอกปลา
อันนี้ไม่ใช่พื้นหญ้านะบอกจริงๆเป็นน้ำ เวลามีเทศกาลหรือมีงานประจำ อำเภอเขาก็สิมาไงออกเอาเรือเอาแมคโครมาไงออก งานแต่มันตกสะพานน่ะนี่
พอก
ใช่พี่อิงไหมนั่นใช่ป้าเพนไหมนั่น จะได้ตัดง่ายไหมผมเนี่ย มีนั่งเดินปะ
สองคิวอ่ะ
อ่ะเฟียง
สแต็กบ้ามบ้าม
ใช่ไหม
ทั้งผีทั้งน้องสูงมัน
โดดลงไปดูมันสิลงบ่
ลมยิงกระบอกมังกรลม จมบุบลงไปไต่บาดาลเลยล่ะ
มันก่อนกินข้าวยังลูก
อ่ะกูว่ามันไม่มีน้ำหรอกอ่ะกูว่ามันเปียงแล้ว
มึงลองโดดลงไปยิงคันมึงโดดลงไปกูให้1,000เลย
นี่ดีปะ
เออเงินสด
แม่คอยโดดดิ
เดือนหน้า
เดือนหน้าวันที่เท่าไหร่
แม่คอยโดดดิบอก
สุกมันไปด้วยมันไปสุกมันลงไป
มันบอกให้1,000คอยโดดดิ เอาเงินมากระโดดเลย
เอาไป100
เอาไป100
นั่นมาจำละ100อีก900
ลงไปเหยียบให้เบิ่ง
มันก็ผอมลงปะเนี่ย
ว่าได้กินหยังก็เลยผอม
บ่มีของ
มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ให้
อิงโทรศัพท์มึงก็ว่างตาโตกเถอะ
เอ้ยมันติดตกที่ลูกน้ำที่ยกหันบ่แม่นหญ้านี่ล่ะ
บ่น้ำบ่ยานเพราะว่ามันกันอยู่แล้ว แต่ว่ากูได้สิงมให้มึง
แล้วมันไปหาเห็นจังได
ไอโฟนหายคนจมน้ำตาย ไม่ถ้ามีไอโฟนรุ่นใหม่ออกมาไอโฟนรุ่นเก่ามันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ดับเปิดไม่ติดเลยต้องซื้อใหม่
มันอยากได้รุ่นใหม่ใช่ไหม
มึงก็สรรหาว่าไปเนาะ
เอาก็ถูกมา
แม่จะพาไปกรุงเทพวันไหน
ไม่รู้สอบเสร็จหนู
กลับเสร็จด้วยจะไปเดียงเทพแบบบ่
ใช่ หนูก็จะไป
สิเป็นเด็กเทพละติ โอ้ยอย่าฉันเหรอ มัง มันห่วยบึ้มลงอีหลีนี่นี่ ไป
โอ้
ไปใส่ละบัดนี้ว่าสิมากินตำถาดกับบ่เปิด
โอ้ยมันอยากสิกินอีกอยู่ติ
บ่เคยเปิดอ่ะ
จังเว้นกินไปแล้วกินบ่เบิดสองถาด
บ่เปิดพนันเล่มหอดน้ำ
เอ้ยจะว่าบ่ได้หมดน้ำต่ออาญาอยู่เสียบท้องก็สั่น
เอาแถบซองเจ้าคือกินจะว่าเบิดกัน กินจะว่าวินาทีสุดท้ายพุ่นไหม
บ้า
เรียบร้อย ไปแล้วหนึ่ง
มันมีอะไร
ไปดูไหมเพื่อน สู้ไปแล้ว เพื่อนมาตกปลาชะโด
พามาทำไมเนี่ย
มาเดินเล่นนะเพื่อนมาตกปลาชะโดได้เหรอเนี่ย
มังอย่าไปเหยียบตรงนั้นมันผุ
ย่าพามาเดินเล่นเหรอเมื่อก่อน
เผื่อเจอเพื่อนด้วยนะเนี่ย
เจอเพื่อนที่ไหน
เออเพื่อนอยู่บ้าน ใกล้เนี่ยแหละ คลิประเบิด
เขาไม่ให้นั่ง
ไม่ไปถ่ายรูป
อ่ะข้างไปถ่ายรูปเลย
ไปนางกบ
นี่ขอนั่งหยอด แม่นั่งกินไง
โอ้ยชาสแลน โอ้โอ้กบกบแตก ใช่เดี๋ยวจะพึ่ง เปิดคลิปแน่เปิดคลิปสวัสดีครับ วันนี้จะมาเที่ยว เร็ว เร็ว มังกร มังกรเป็นกบ มันสิตกน้ำดอก มาขึ้นกบก่อนนี่แหม ใส่ขึ้นเบิ่งกันนะมันขึ้นได้บ่ ไปขึ้น ถ้าทำอาหารนี่กบตัวนี้จะได้กินเยอะไหมนี่
ทั้งหมู่บ้าน
กินทั้งหมู่บ้าน มาปิดคลิปฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย ช่องคุณอาร์ทเร็ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคุณอาร์ทด้วยนะครับ
ๆ ยังไงอีก Facebook อะไร
ไม่รู้ <laughs> จะลืม ลืม
โอ๊ยบายบายก่อนบายบายแล้วก็มือปิดกล้องเลย โอ้ยอย่าเห็ดแห้งมันสิตก เอาบายบาย